สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่ก็คือฝักมรกตใบดำที่เราได้ชำใบเอาไว้นะคะ ตัวนี้ค่ะที่เราได้ชำใบเอาไว้ค่ะ นี่หัวเขาเริ่มจะออกแล้วก็แทงยอดแล้วค่ะ เราก็ชำใบไว้ประมาณ 4 เดือนถึง 5 เดือนนะคะ ฝักที่เขาจะแตกหน่อออกมาใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราเคยชำใบไว้นะคะ พอเขาแตก หน่อออกมา เราก็สามารถ เด็ดใบแม่เขาแล้วเราก็มาชำใหม่ได้ค่ะ ฝักมรกตดำนะคะ เป็นไม้ประดับไม้ฟอกอากาศไม้ดูดสารพิษ ปลูกง่ายดูแลง่ายค่ะ ทนแล้งแล้วก็ทนฝนนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนกระถางให้เขากันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ ดินที่เราจะใช้ชำนะคะ ก็จะมีดินร่วนผสมปุ๋ยคอก ก็ใบไม้แห้งค่ะ หรือใบไม้สับก็ได้นะคะ กับมะพร้าวสับค่ะ เนี่ยค่ะ รากจะเริ่ม ยาวแล้วนะคะ เราจึงต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาค่ะ ตัวนี้มีไส้เดือนมาเกาะ อยู่ก้นกระถางนะคะ หลายตัวเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปลูกแบบโชว์โขดนะคะ เนี่ยค่ะ โขดเขาค่อนข้างจะใหญ่มากเลยค่ะ หัวเขากลมใสๆนะคะ เหมือน ลูกมรกตค่ะ เขาจึงเรียกว่า ฝักมรกตค่ะ กระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นกระถางขนาด 10 นิ้วค่ะ กระถางหนึ่งเราก็จะปลูกไปเลยนะคะ 3 ต้น เวลาเขาแตกนะคะ ก็จะได้เป็นพุ่มทีเดียวเต็มกระถางเลยค่ะ ค่ะ ยอดใหม่กำลังมาแล้วนะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ ฝักมรกต ลืมรดน้ำเขาก็ไม่ตายค่ะ ตัวนี้เขาไม่งอแงเลี้ยงง่ายค่ะ โชว์เขาด้วยนะคะ อุ้ยมีตะขาบ มีสัตว์มีพิษแอบมาแฝงอยู่ตามกระถางต้นไม้ค่ะ อากาศชื้นๆนะคะ ต้องเวลาปลูกต้นไม้นี่ก็ต้อง ระวังด้วยนะคะ มีสัตว์มีพิษค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ฝักมรกตสวยๆ เอาไว้ตกแต่ง บ้านแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อีกไม่นานนะคะ เขาก็จะเป็นพุ่ม ปูเต็มกระถางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการรดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมี เนี่ยค่ะ ตัวเร่งรากเขาสักนิดนึงนะคะ ช่วยให้รากมาไวๆค่ะ ตัวนี้ เขาจะได้งามๆนะคะ M150 ค่ะ บำรุงรากเขาหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ กระถางที่เป็นใบเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำด้วยค่ะ อันนี้เราไม่ได้รดน้ำมา 4-5 วันแล้วค่ะ แห้งเลย ดูในกระถางนะคะ ตัวนี้รากก็เริ่มมาแล้วค่ะ ที่เรานำมาชำไว้ต่อนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใบที่ยังไม่แก่จัดนะคะ ใบเขาก็จะออกสีเขียวๆค่ะ ถ้าตัวนี้ใบแก่จัดแล้วเขาก็จะเป็นสีดำนะคะ ฝักมรกตใบดำค่ะ ค่ะอันนี้ก็เป็นฝักมรกตใบด่างนะคะ ที่เราได้ชำไว้ค่ะ ตอนเล็กๆแล้วก็ใส่กระถางเล็กนะคะ แล้วค่อยๆเปลี่ยนกระถางไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้ ปลูกง่ายนะคะ ฝักมรกต นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เริ่มจะมียอดอ่อนแล้วค่ะ ตัวนี้ ค่ะ แค่นี้ละค่ะ เราก็จะได้ ฝักมรกต ไว้ตกแต่งบ้านสวยๆแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ